รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันอังคารที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ไลฟ์สดแบบนี้นะอะขอดูนิดนึงว่าวันนี้มีใครมาหรือยังอ่า วันนี้นะคะก็จัดคนเดียวนะคะ คุณดุลดีติดธุระนะคะ ก็แหมเข้ามาติดตามอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ลูกเจซีนะคะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กันนะ เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยก็ ดำเนินรายการคนเดียวนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ถึงจะอยู่คนเดียวแต่ว่าก็มีเรื่องพลังงานนำมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าวันนี้นะคะมีข่าวดีนะคะสำหรับผู้ที่ใช้น้ำมันกลุ่มเบนซินทุกประเภทเลยนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคนที่ใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะคะ เพราะว่าวันนี้เองค่ะ ทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ แล้วก็ทางบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะ ก็มีการประกาศนะคะ ปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันนะคะ กลุ่มแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะคะ สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรค่ะ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าค่ะ หนึ่งบาทต่อลิตรนะคะ แล้วก็แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ อี แปดสิบ นะคะ อี แปดสิบห้า นะคะก็ลดลงไปที่ แปดสิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะแก๊สโซฮอล์ไฮพรีเมียมนะคะ เก้าสิบเจ็ด ลดเป็น เก้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ใช้กลุ่มเบนซินเลยทีเดียวนะคะก็มีผลไปแล้วนะคะตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าคนที่ใช้ดีเซลนะคะยังคงราคาตามเดิมอยู่นะคะซึ่งแน่นอนว่าการปรับลดราคาครั้งนี้นะคะก็เป็นไปตามที่ทางคณะรัฐมนตรีนะคะหรือว่าครม.นะคะที่มีการ ประกาศบอกว่าให้ปรับลดราคาขายปลีกกลุ่มเบนซินลงโดยเฉพาะแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะคะสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะคะนอกจากนี้เองค่ะทางครม.นะคะก็ยังเห็นชอบนะคะที่จะปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ทั่วประเทศลงนะคะหนึ่งบาทต่อลิตรนะคะระยะเวลาก็สามเดือนค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะโดยทางกระทรวงการคลังนะคะเสนอให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยไปบริหารจัดการเพื่อให้ลดราคาเบนซินลงอย่างที่บอกเป็นสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรแต่ว่าลดภาษีเนี่ยหนึ่งบาทต่อลิตรแล้วก็อีกส่วนที่เหลือเนี่ยหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรเนี่ยก็เลยบอกว่าอยากจะให้ทางกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นคนดูแลตรงส่วนนี้นะคะเพราะว่าอัตราการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ทุกเพศเนี่ยอยากจะให้เก็บเป็นอัตราเดียวกันโดยไม่ได้แยกอัตราภาษีนะคะสำหรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดเป็นการเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีการปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าด้วยหนึ่งบาทต่อลิตรด้วยเช่นกันนะคะซึ่งแน่นอนว่าการปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินครั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะทำให้รัฐบาลเนี่ยสูญเสียรายได้ประมาณ สองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะในขณะที่คุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกว่าคือหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเดินหน้าแล้วก็หลังจากที่ท่านเนี่ยมาดำรงตำแหน่งตรงนี้ก็พยายามที่จะออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนในการลดภาระค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานซึ่งแน่นอนว่าวันนี้ถึงคิวกลุ่มน้ำมันเบนซินแล้วนะคะก็ถือว่าได้รับการตอบรับจากประชาชนเนี่ยเป็นอย่างดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะคนที่ใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะคะก็ถือว่าต้องถือว่าเป็นกำไรนะคะเป็นของขวัญนะคะอยากจะให้ประชาชนเนี่ยใช้น้ำมันเนี่ยในราคาที่ถูกนะคะแล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยการปรับลดครั้งนี้เนี่ยท่านบอกว่าก็ต้องขอบคุณสองหน่วยงานเลยนะก็คือกรมสรรพสามิตนะคะแล้วก็กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะที่มาช่วยดูแลตรงส่วนนี้นะคะซึ่งท่านบอกว่านโยบายการลดราคาพลังงานของท่านเนี่ยเป็นวาระเร่งด่วนเลยที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนนะคะแล้วก็ต้องครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่มด้วยนะไม่เลือกนะคะว่าจะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็ต้องที่สำคัญเนี่ยจะต้องสร้างความเป็นธรรมแล้วก็ไม่ให้กระทบต่อผู้ประกอบการด้วยเพราะว่าท่านมองว่าหากผู้ประกอบการอยู่ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานอีกทางหนึ่งด้วยนะคะนอกจากนี้เองค่ะท่านยังบอกด้วยว่าในยุคของท่านเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหลายชุดเลยทีเดียวนะคะเพื่อช่วยกันศึกษา แล้วก็พิจารณาโครงสร้างของราคาพลังงานชนิดต่างๆ ท่านบอกว่าทำงานกันอย่างหนักเลยนะ มีการประชุมกันทุกวันนะคะ ก็เห็นผลเลยนะว่าเนี่ยสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปรับลดราคาพลังงานมากเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้เองนะคะ ก็ในขณะที่คุณประเสริฐสินสุขประเสริฐนะคะ ปลัดกระทรวงพลังงาน บอกว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยที่มีการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินลงนะคะ ประมาณ สิบห้า สตางค์ไปจนถึง หนึ่ง บาทต่อลิตรเนี่ยตามสัดส่วนการผสมของเนื้อน้ำมันเบนซินนะก็จะปรับลดตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าเลยทีเดียวนะคะ อย่างไรก็ตามก็ยังมีเงินสนับสนุนจากทางคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่ากบน.ด้วยที่เห็นชอบให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยปรับลดราคาขายปลีกน้ำมันแก๊สโซฮอล์ครั้งนี้ลงนะคะ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยลง สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะคะแล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยก็เป็นไปตาม มติครม.ที่ประกาศไปแล้วนะคะปัจจุบันค่ะฐานะของเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะก็ยังคงติดลบอยู่นะแต่ว่ามีสภาพคล่องเพิ่มมากขึ้นนะคะหลังจากที่ได้เงินกู้ยืมเข้ามาเติมในระบบมากขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยท่านก็มองว่าราคาน้ำมันเนี่ยยังคงมีความผันผวนจากปัจจัยกำลังการผลิตของกลุ่ม โอเปก นะคะก็มีความกังวลของเศรษฐกิจที่เริ่มถดถอยนะมีปัญหาเรื่องความไม่สงบจากการสู้รบนะคะก็ทำให้สภาพคล่องของกองทุนน้ำมันเนี่ยยังคงมีรายรับน้อยกว่ารายจ่ายนะคะโดยปัจจุบันค่ะฐานะของเงินของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยยังคงติดลบอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทค่ะแบ่งเป็นบัญชีน้ำมันติดลบอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาทแล้วก็บัญชี แอล พี จี นะคะติดลบอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทนะคะก็อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนใช้น้ำมันกลุ่มเบนซินนะคะที่ได้มีการปรับลดราคาขายปลีกกันไปนะคะจากเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นในส่วนของกลุ่มน้ำมันดีเซลนะคะแต่ว่าท่านก็ยังบอกด้วยนะว่าคือต่อไปเนี่ยก็จะมองในกลุ่มอื่นๆด้วยนะคะอ่ะขอทักทายทุกคนก่อนนะคะอ่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีคุณยายสมจิตนะคะสวัสดีค่ะคุณจิตตานะคะแล้วก็สวัสดีคุณมิกกี้มิกกี้นะคะอ่ะคุณจิตตาบอกว่าไปเติมมาแล้วราคาถูกลงแหมดิฉันยังไม่ได้ไปเติมเลยนะคะน้ำมันยังเต็มถังแต่ไม่เป็นไรค่ะยังมีเวลานะคะก็ราคาน้ำมันเนี่ยก็จะปรับลดลงไปเรื่อยๆนะคะก็นะสองบาทห้าสิบนะคะสำหรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะคะแล้วก็ประเภทอื่นๆเนี่ยก็ลดหลั่นกันไปนะแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าก็หนึ่งบาทต่อลิตรนะคะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
แล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะมีนะคะกลุ่มผู้ประกอบการนะคะรถตู้รถเมล์สาธารณะนะคะแล้วก็บขสนะคะรถบรรทุกเนี่ยก็เข้ามายื่นข้อเสนอนะคะกับทางกระทรวงพลังงานนะคะให้ปรับลดราคาขายปลีกก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือว่า เอ็น จี วี ลงนะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มผู้ขับแท็กซี่ด้วยนะคะก็มายื่นหนังสือร้องเรียนนะคะบอกว่าปตท.เนี่ยอาจจะมีการปิดปั๊มแก๊สตอนนี้คือลดลงมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็ทำให้อาจจะมีความไม่สะดวกนะก็อยากจะให้มาดูแลตรงส่วนนี้นะคะซึ่งเรื่องนี้เองนะคะคุณพีรพันธ์นะคะบอกว่าหลังจากที่กลุ่มผู้ประกอบการรถตู้รถเมล์สาธารณะร่วมบขสรถบรรทุกเนี่ยมายื่นข้อเสนอเนี่ยให้ปรับลดราคา เอ็น จี วี ลงเนี่ยทางกระทรวงพลังงานเองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็ยังรับรู้นะคะถึงเรื่องของความเดือดร้อนของผู้ประกอบการที่เข้ามายื่นหนังสือขอความช่วยเหลือนะคะก็ท่านก็ย้ำนะคะว่าคือจะช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มที่เดือดร้อนนะให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเพื่อให้ได้ใช้พลังงานในราคาที่เป็นธรรมไปพร้อมกับการสร้างความยั่งยืนด้วยนะแล้วก็เร็วๆนี้เองนะคะก็จะช่วยเหลือขยายกลุ่มไปสู่กลุ่มเกษตรกรด้วยชาวประมงแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะคะที่ยังไม่สามารถเข้าถึงพลังงานหรือแม้แต่ในเขตกรุงเทพเองบางพื้นที่ตามตอกซอกซอยที่ยังมีความมืดอยู่นะยังมีความไม่ปลอดภัยนะคะอันนี้กระทรวงพลังงานเนี่ยก็เริ่มเข้าไปสำรวจแล้วแล้วก็ยืนยันนะคะว่าจะเข้าไปดูแลติดตั้งแสงสว่างให้กับทุกพื้นที่เลยให้พื้นที่นั้นนะเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะคะซึ่งกลับมาดูในเรื่องของที่มีทางสมาคมนะคะรถตู้โดยสารสาธารณะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเข้ามายื่นหนังสือนะคะนำโดยคุณปัญญาเลิศหงิมนะคะบอกว่าทางสมาคมนะคะพร้อมด้วยสมาคมรถมนรถหมวดสองร่วมบขสและหมวดหนึ่งร่วมขสมกนะคะรวมไปถึงรถสาธารณะในเขตกรุงเทพนะคะรถเมล์รถบัสรถสองแถวทั่วประเทศเลยนะคะซึ่งถือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะจากปัญหาราคาน้ำมันแล้วก็ราคา เอ็น จี วี ที่มีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยเนี่ยก็อยากจะเรียกร้องให้กระทรวงพลังงานเนี่ยพิจารณาสี่ข้อด้วยกันนะคะโดยสี่ข้อนี้ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งค่ะให้มีมาตรการช่วยเหลือราคา เอ็น จี วี นะคะสำหรับกลุ่มรถโดยสารสาธารณะที่ สิบสองบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะแล้วก็สองค่ะไม่กำหนดปริมาณการเติม เอ็น จี วี ที่ได้รับการตรึงราคานะคะสำหรับรถแต่ละประเภทเลยทีเดียวนะคะและก็สามค่ะให้มีระยะเวลาของมาตรการช่วยเหลือเนี่ยขยายไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยทีเดียวนะคะแล้วก็สี่ค่ะให้สามารถเพิ่มเติมรถที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ในภายหลังได้อีกนะคะซึ่งกลุ่มผู้ประกอบการรถยนต์โดยสารสาธารณะเนี่ยระบุว่ายังไม่ฟื้นตัวเลยนะตั้งแต่ได้รับผลกระทบจากปัญหาโควิดเนี่ยทำให้ผู้โดยสารเนี่ยลดน้อยลงนะคะและที่สำคัญเนี่ยรัฐบาลเนี่ยยังมีการพัฒนาเส้นทางรถไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีผู้โดยสารเนี่ยลดน้อยลงนะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยต้นทุนราคา เอ็น จี วี เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็น สิบเก้าบาทห้าสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะก็แน่นอนว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็เป็นทำให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากเลยทีเดียวก็อยากจะให้ทางกระทรวงพลังงานเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้นะคะซึ่งแน่นอนว่าทางกระทรวงพลังงานก็บอกว่าโอเครับปัญหานี้ไปนะแต่ว่าขอพิจารณารายละเอียดก่อนนะว่าจะช่วยเหลือหรือว่าดำเนินการอย่างไรบ้างแต่ที่แน่ๆนะคะท่านรัฐมนตรีก็บอกแล้วนะคะว่าจะดูแลทุกกลุ่มเนี่ยให้มีความเป็นธรรมนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานนะคะที่เกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็นำฝากกันนะคะวันนี้เสียดายจังเลยเวลาหมดลงแล้วนะคะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะอย่าลืมนะคะติดตามให้กำลังใจกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ thainews online dot com นะคะเว็บไซต์ energytimeonline dot com นะคะหรือว่าถ้าเป็นสายโซเชียลเนี่ยก็สามารถติดตามกันได้นะไม่ว่าจะเป็นนะคะ YouTube Channel นะคะหรือว่าทาง Facebook Fanpage นะคะ Instagram นะคะ Podcast แล้วก็ TikTok นะรวมไปถึง Twitter ด้วยนะก็สามารถติดตามให้กำลังใจกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน